แค่จะมาบอก เรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรับรู้เข้าไปในเนื้อตัวชีวิตว่าฆราวาส สามารถบรรลุธรรมได้ โดยที่บรรลุเสร็จเนี่ยไม่ต้องไปบวชเหมือนตามที่นะบางตำราที่พระไตรปิฎกที่ไม่ได้สังคายนา ทุกวันนี้พระไตรปิฎกสังคายนามาครั้งที่ 10 แล้ว ครั้งแรกเนี่ยเกิดจากการที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน หรือเขาเรียกว่ากายแตกทำลายไปได้ 3 เดือน ใน 3 เดือนตรงนั้น นะได้มีการสังคายนาครั้งที่ 1 โดยการที่คุณพ่อพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้รอคุณพ่อพระอานนท์ด้วย บอกไว้กับคุณพ่อพระกัสสปะ ว่าอีก 3 เดือนคุณพ่อพระอานนท์จะบรรลุธรรม เพราะฉะนั้นให้รอก่อน จากนั้นเมื่อคุณพ่อพระอานนท์บรรลุธรรมแล้วให้จัดการสังคายนา พระไตรปิฎกนั่นแหละคือครั้งที่ 1 ในพุทธกาลนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จนตั้งแต่ 2,600 กว่าปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้มีการสังคายนานะคะ ครั้งที่ 10 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราอาจจะไปตกหล่นไปอ่านครั้งที่ 1 ที่ 2 อาจจะมีความหมายของความผิดพลาดของคำว่านิพพานทำให้ฆราวาสกลัวไม่กล้าที่จะเข้านิพพาน เหตุผลเพราะกลัวตาย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะ พี่วันเนี่ย นะคะ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่า นะ 10 กว่าปีแล้วที่พ่อยกจิตราคะโทสะโมหะของพี่วันเนี่ยกระเด็นกระดอนหายไปไม่กลับกำเริบอีก และเมื่อไม่กลับกำเริบอีกตัวเนี้ย ตัวพี่วันจึงยืนยันว่าวันหนึ่งถ้าเราเจอใครที่เขาต้องการที่พึ่งหรือเป็นการปูทางของข้างบนให้สอนธรรม เราก็จะสอนธรรมได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ตัวพี่วันจึงบอกว่าอย่ากลัว อย่ากลัว ว่าถ้าบรรลุธรรมแล้วจะตายถ้าไม่ได้รีบไปบวช นะ สิ่งเหล่านี้ นะ พี่วันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พี่วันก็สอนธรรมมาเรื่อยๆ พี่วันก็ไม่ได้ที่จะต้องไปบวชนะคะ แต่ กว่าเราจะถูกยกจิตได้ เราก็คือต้องเป็นคนที่มีความดีมาโดยรอบ แม้นเราไม่มีความดีเลย แต่เราตั้งใจตั้งมั่นในพระนิพพานเดี๋ยวทีมงานก็จะลงมา โน้มนำหรือเขาเรียกว่ามาคอยช่วยเหลือมาคอยขัดเกลาให้เราเนี่ยมีในเรื่องของอำนาจของการบริหารเวลา แล้วก็บริหารจิต บริหารชีวิต เพื่อให้เราเหมาะควรกับการยกจิตกลับในชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นะคะเราจะต้องรู้เรื่องราวหนึ่งที่พี่วันเนี่ย ก่อนจะเข้า นะ สมถวิปัสสนาหรือเรียกว่าการทำอุปสมานุสติเพื่อให้พระนิพพานเนี่ยได้มีการจดบันทึกในการตั้งจิตขอกลับในชาตินี้ แบบฉับพลันทันใดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะต้องรู้นะคะถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยไปอ่านพระไตรปิฎกนะไม่ว่าจะเป็นนะคะมหาจุฬานะคะ45เล่ม ไม่ว่าจะเป็นมหามังกุฎ นะ91เล่มไม่ว่าจะเป็นในสิ่งที่เรียกว่าสยามรัฐ45เล่มแล้วก็อัฏฐาจารย์ อีก55เล่มนะคะ ถ้าเป็นมหาจุฬาเนี่ยเล่มจะออกสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ถ้าเป็นมหามงกุฎตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล ถ้าเป็นของสยามรัฐตัวนี้จะเป็นสีเลือดหมูแต่มีรูปช้างอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น ในสิ่งที่เรียกว่าอัฏฐาจารย์เนี่ยนะ เขาจะให้เป็นเล่มสีเหลืองๆนะคะ หน้าปกสีเหลืองแล้วก็จะมีในการแปลพระไตรปิฎกแปลเนี่ยของ เขาเรียกว่าสำนักพิมพ์มหามังกุฎนะคะกับสำนักพิมพ์มหาจุฬาตัวเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่มีโอกาสขี้เกียจเปลืองตังไปซื้อเนาะชุดหนึ่งมัน 20,000 กว่าบาทเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่มีเลยนะคะ สิ่งที่พี่วันเอามาบอกตรงเนี้ย นะ คือเหมือนขมวดให้นะคะ การที่พระไตรปิฎกหรือแม้แต่พระหรือแม้แต่คนที่นะคะเขาเอามาสอนที่เป็นในเรื่องของตำราโดยตรงเลย นะพี่วันสรุปให้ได้เลยว่า นิพพานเนี่ยนะ ถ้า เปรียบเทียบนะคะหรือเขาเรียกว่าอุปมาอุปไมย นะคะนิพพาน ก็คือธรรมที่นะคะ ชั้นลึกชั้นสูงแต่ถ้าอุปมาอุปไมยก็เหมือนผู้ที่ได้ ทำชั้นลึกชั้นสูงนี้ คือผู้ที่เป็นดั่งใบบัวนี่คือคำอุปมาอุปไมยของคำว่านิพพานในรูปของการที่เขาเรียกว่าแปลความหมาย นะ สิ่งเหล่านี้ ใบบัวเนี่ย เป็นอะไรที่มันมีเหมือนสารเคลือบ ทำให้น้ำเนี่ย นะไม่สามารถซึมลงในใบบัวได้ถ้าลองเอาน้ำไปหยดลงในใบบัวเนี่ยเขาจะกลิ้งไปกลิ้งมาเขาจะไม่ซึมเข้าไป นะคะ เปรียบเหมือนหัวใจของคนที่บรรลุธรรมและมีมรรคผลนิพพานปรากฏในใจได้แล้วจะเหมือนใบบัวนะคะ คือเป็นคนที่มีอธิศีล อธิจิตอธิปัญญา เมื่อหลุดพ้นแล้ว นะ สิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรมที่เปรียบเหมือนน้ำตัวเนี้ย ไม่สามารถที่จะแทรกซึม เข้าไปทำร้ายทำลาย ใจของผู้ที่บรรลุธรรมได้ จึงอุปมาอุปไมยในส่วนของคำว่านะอานิพพานเนี่ยเปรียบเหมือนสิ่งที่เขาเรียกว่า นะใบบัว ที่ น้ำไม่สามารถซึมเข้าไปถึงใบได้ นี่แหละค่ะคือเรื่องของการอุปมาอุปไมยในการที่พระพุทธเจ้านะคะ จะอธิบายเรื่องพระนิพพานให้ทุกคนเข้าใจเพราะมันไม่มีความหมายหรือสรรพนามบนโลกใบนี้จนถึงคำศัพท์บนโลกใบนี้ที่จะทำให้เราเข้าใจนิพพานได้ลึกซึ้งเพราะว่าในนิพพานเนี่ยจะตรงข้ามกับโลกแต่ศัพท์ที่จะต้องเอามาอธิบายให้คนบนโลกฟังเนี่ยจะต้องทำ3เวอร์ชั่นเลยพระพุทธเจ้าจะบอกเลย 1 อุปมาอุปไมยให้เปรียบคำว่านิพพานเนี่ยเหมือนดั่งใบบัวซึ่งน้ำซึมเข้าไม่ถึง และไม่สามารถที่จะนะคะทำให้ใบบัวตัวนั้นเนี่ยเปียกน้ำได้ เปรียบเหมือนกับคนที่บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยนะจะไม่มีอุปทาน จะไม่สามารถที่จะไปบอกลงมาเกิดอีกเถอะเพื่อจะเรียนรู้อะไรอีกแล้วประมาณนี้นะคะ นี่คือความหมายที่หนึ่งของนิพพานในด้านของอุปมาอุปไมย อันที่สอง ความหมายของนิพพานในเรื่องของการ บอกเป็นลักษณะ ลักษณะเนี่ยจะมีสองอย่าง คือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุกับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุพระพุทธเจ้าจึงให้นะคะภิกษุที่สังคายนาครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่านะคะ 1สอุปาทิเสสนิพพานธาตุคือผู้ที่ได้มรรคผลนิพพานแล้ว ได้ในสิ่งที่กำจัดราคะโทสะโมหะแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่เรียกสอุปาทิเสสนิพพานธาตุและนะ พุทธสาวกได้มาเขียนอีกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่า ได้มรรคผลนิพพานคือราคะโทสะโมหะออกไปจากจิตจากเนื้อตัวชีวิตแล้วพร้อมกับการ ตายหรือหมดอายุขัย นี่คืออธิบายนิพพานแบบสองลักษณะอันนี้พี่วันขมวดพระไตรปิฎกจะ91เล่มหรือจะ45เล่ม หรือจะ55เล่ม นะคะ อยู่ในหมวดของการที่พระพุทธเจ้า ในการอธิบายคำว่านิพพาน3เวอร์ชัน และ นะ ตัวที่3เวอร์ชั่นที่3ท่านให้ นะคะอธิบายนิพพานเป็นคำศัพท์ นะคะ ตัวนี้เช่น นิพพานคือสภาวะที่ปราศจากตัณหา และ คำศัพท์เรื่องพระนิพพานมี 30 กว่าคำศัพท์ เดี๋ยวพี่วันก็จะเอาบางคำศัพท์นะคะ เช่นอมตะ คือไม่มีความตายในคำว่านิพพานนะคะ เช่น ในเรื่องสุทธิ คือความบริสุทธิ์ที่สุดเมื่อได้นิพพาน เช่นวิมุตติ คือการที่เรียกว่าหลุดพ้นแล้วจากวัฏฏะสงสาร หลุดพ้นแล้วจากการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ เช่นอสังขตะ ก็คือหลุดพ้นแล้วจากปัจจัยปรุงแต่ง ในการที่จะไปเกิดไปเป็นตัวละครใดๆ หรือเป็นการไปรับ นะ การทดสอบใดๆในสามโลกนะคะ แล้วก็สัจจะนี่คือความหมายของพระนิพพานที่แปลว่าธรรมที่ได้แล้วจะไม่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือหายไปจะทรงอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้นิพพานแล้วเนี่ยเมื่อทรงอยู่ตลอดหมายถึงว่าได้วันนี้ก็จะอยู่ยาวไปเลยนะ จะไม่มีการหล่นจากนิพพานอีกแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้นะวิมุตติ นะคะ ก็คือการหลุดพ้นสุทธินะคะ นี่คือความบริสุทธิ์ความสะอาด เมื่อได้แล้วเนี่ยใจจะสะอาดจะไม่เศร้าหมองนะคะ แล้วก็สิ่งที่นะแปลอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คืออนาลยะ ไม่มีอะไร ไม่มีคิดถึง ไม่มีรักยึดติด นะเนี่ยคือสิ่งที่เป็นความวิเศษที่พ่อพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าคนที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยจะต้องอธิบายคำว่านิพพานเนี่ยให้แจ่มแจ้งได้ทั้ง3ทาง 1ทางคำศัพท์ไวยพจน์ 2นะคะในลักษณะ นะจะมี2ลักษณะต้องอธิบายด้วยอย่าไปอธิบายอย่างเดียวได้นิพพานแล้วตายอย่างเดียวนะที่ได้นิพพานแล้วมีชีวิตอยู่นะแล้วก็พี่วันเนี่ยถูกยกจิตมาแล้วนะพี่วันได้แบบสอุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราอธิบายสอุปาทิเสสนิพพานได้แล้วเนี่ยนิพพานราคะโทสะโมหะหายไปแล้วชีวิตยังเหลืออยู่ แต่ถ้าได้แบบอนุปาทิเสส นิพพานลักษณะแบบนี้คือได้แล้วพร้อมกับราคะโทสะโมหะหมดไปแล้วอายุไขหมดด้วยนะ เนี่ยคือเวอร์ชั่นที่2และอธิบายตามพ่อพระพุทธเจ้าอีกเวอร์ชั่นที่3คือการอุปมาอุปไมย นั่นคือให้นึกถึงใบบัวไม่เปียกน้ำฉันใด เปรียบกับผู้ได้นิพพานแล้วนะคะ นะ ไม่ทำให้ราคะโทสะโมหะ นะ สอดแทรกหรือเขาเรียกว่าแอบแฝงอยู่ในเนื้อตัวชีวิตได้อีกเปรียบเหมือนน้ำไม่ซึมเข้าในใบบัวนะคะน้ำนั่นก็คือกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรมและกิเลสตัวใหญ่3ตัวคือราคะโทสะโมหะนะคะไม่สามารถ <coughs> ซึมเข้าไปในใบบัวเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่วันมาให้ต่อให้คนที่เขาจบนะปริญญา 9ต่อให้คนที่เขาจบด็อกเตอร์ ถ้าหนูอธิบาย3อย่างนี้เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้า ที่จะให้หนูเนี่ย อธิบายเรื่องนิพพาน หนูจะต้องอธิบายได้3เวอร์ชัน นะหรือ3นะคะ บทที่1ให้อธิบายในเรื่องของคำแปลคือไวยพจน์ของพระนิพพานนะคะอันนี้ นะมาจากอนาสวาทิสูตรนะคะ ซึ่งตัวนี้พี่วันอาจจะเอาเข้ามาเพราะหนึ่งอย่างน้อยๆพี่วันเชื่อว่าน้องเนี่ยแม้แต่ตัวพี่วันเองเนี่ยจะไม่ยอมเสียตังค์ 20,000 กว่าเพื่อไปซื้อเล่มสีฟ้าๆที่เป็นของมหาจุฬา45 เล่มเป็นเซต แล้วน้องก็อาจจะแบบว่าไม่อยากไปซื้อเล่มสีน้ำตาลที่91 เล่มของมหามังกุฎแล้วน้องก็คงไม่อยากไปซื้อของอัฏฐาจารย์อีก55 เล่มสีเหลืองหรือไปซื้อของสยามรัฐนะ45 เล่มแต่ถ้าน้องจำตัวนี้ได้น้องจะไปในเรื่องของนิพพานได้สละสลวยและน้องเข้าใจจากการที่ถูกยกจิตแล้วเนี่ยจิตที่ถูกยกแล้วเนี่ยราคะโทสะโมหะหมดไปแล้วเนี่ย แต่อยู่ที่ว่าการอธิบายของพระนิพพานหนูจะอธิบายจับหลักของพ่อพระพุทธเจ้าไว้3เวอร์ชั่นหรือ3หลักการ1อธิบายนิพพานในเรื่องของไวยพจน์คือคำศัพท์ ต่างๆตัวนี้หนูต้องแปลได้เช่นเขมะ คือที่ที่ปลอดภัยสูงสุดเช่นวิราคะคือที่คลายกำหนัดนะคลายกำหนัดจากไหน ก็จากสิ่งที่เขาเรียกว่ากิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรมนะและกิเลสตัวใหญ่นะคะราคะโทสะโมหะต้องหมดไปนะคะนี่คือสิ่งที่หรือน้องจะอธิบายคำว่าศิวะคือความร่มเย็นเป็นสุข เป็นอาการที่ใจไม่เดือดผุดผุด นะน้องก็ใช้ในรูปการอธิบายนิพพานนี่คือการอธิบายแบบไวยพจน์หรือคำศัพท์นะถ้า น้องเจอคนที่เขาอาจจะมีความรู้น้องก็คุยไปในเรื่องว่า อธิบายนิพพานอันที่สองเวอร์ชั่นลักษณะ ให้จำไว้ว่ามีแค่สองลักษณะ คือสอุปาทิเสสนิพพานธาตุกับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุได้นิพพานเหมือนกันราคะโทสะโมหะหมดไปเหมือนกันแต่ในนะคะพระไตรปิฎกบอกว่านิพพาน แบบสอุปาตัวนี้มีชีวิตอยู่ เธอยังมีอินทรีย์อยู่ นะส่วน อนุปาทิเสสนิพพานราคะโทสะโมหะหมดไปแต่เธอหมดชีวิตลงด้วยพร้อมกับการได้นิพพานนะคะนี่คือลักษณะให้อธิบายอันที่สองคือแบบนี้อันที่สามนะคะ ให้อธิบายนิพพานในรูปของอุปมาอุปไมย นะคะ นะนิพพานคนที่ได้แล้ว คนที่ได้นิพพานปรากฏในใจแล้วเปรียบเหมือนคนนั้นเนี่ยเนื้อตัวชีวิตหรือว่าหัวจิตหัวใจของเขาตัวเนี้ย นะ ไม่สามารถที่จะทำให้กิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรมตัวนี้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อตัวชีวิตในหัวจิตหัวใจเขาได้อีก เขาจึงเปรียบดั่งใบบัวที่ต่อให้มีน้ำมากมายแต่น้ำตัวนั้นไม่สามารถซึมเข้าไปในใบบัวได้หมายถึงใบบัวตัวนั้นเป็นผู้มีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเป็นเกราะป้องกันเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่พี่วันขมวดให้ ว่าวันหนึ่งนะ พระไตรปิฎกที่มีทั้งหมดเนี่ย และก็คำสอนพ่อพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องพระนิพพานเนี่ยหรือนิพพานตัวเนี้ยท่านอธิบายไว้3เวอร์ชัน 1 เวอร์ชันไวยพจน์คือความหมายของคำที่เรียกเกี่ยวกับนิพพานนะคะซึ่งมี30กว่าคำนะคะตัวนี้ตัวที่2เนี่ย อธิบายลักษณะของนิพพานนะคะ จะมี2ลักษณะสอุปากับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะคะตัวที่3เนี่ยอธิบายในแนวอุปมาอุปไมยให้จำไว้ว่านะ ใบบัวน้ำจะซึมเข้าไม่ได้ฉันใดเปรียบกับผู้ที่บรรลุธรรมหรือได้มรรคผลนิพพานแล้วนะคะทำให้นะคะราคะโทสะโมหะซึมกลับไปใหม่ไม่ได้อีกแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นเวอร์ชั่นใหญ่เลยกิเลสตัณหาอุปทานอวิชชาอกุศลกรรมไม่สามารถแทรกซึม เข้าไปในหัวจิตหัวใจของผู้ที่บรรลุธรรมหรือเรียกว่านิพพานธรรมปรากฏวันนี้พี่วันเอา3เวอร์ชั่นที่พ่อพระพุทธเจ้าและทุกพระไตรปิฎกนะจะบอกว่านี่แหละ พ่อพระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าจะอธิบายภาษาของมนุษย์เนี่ยให้รับรู้เกี่ยวกับนิพพานว่าเช่นไร จึงต้องใช้3อย่างนี้ในการอธิบาย 1. ใช้คำศัพท์ไวยพจน์ 2. ใช้ลักษณะ นะคะที่เป็น ลักษณะของนิพพาน2เวอร์ชันเหมือนกันนะคะ2ลักษณะ 3 ก็คือนะคะอุปมาอุปไมยคือการอธิบายของท่านนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเอา3เวอร์ชั่นใหญ่ของการสอนธรรมพ่อพระพุทธเจ้าตัวเนี้ยเราอ่านธรรมเรื่องไหนเราจะรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นอุปมาหรืออุปไมยอันนี้เป็นลักษณะอันนี้เป็นคำศัพท์และเอามาแปลคำศัพท์ตัวนั้นได้เราก็จะเกิดความที่เขาเรียกว่ารอบรู้มากขึ้นเวลาเราไปเจอใครที่เขาพูดว่า อนาสวะ หรือสัจจะอนาลยะปณิตะ หรือศิวะวิมุตติ หรือสุทธิ หรือสารณะ หรือวิราคะ หรืออสังขตะ เขมะ อมตะนะคะ นิพพานนิโรธนะคะ เราต้องรู้ว่าเป็นคำเดียวกัน เราจะได้ไม่ไปขัดแย้งด้วยความรู้เราที่ไม่ครอบคลุมหรือไม่กว้างพอ นี่คือสิ่งที่นะคะจะได้ให้น้องๆได้มีการ รับรู้ธรรมที่เบื้องบนเนี่ยให้พี่วันเรียนรู้อะไรบ้าง พี่วันก็เอามาแบ่งปันเท่าที่ตัวเองเนี่ยนะคะ จะจดจำได้หรือทรงจำได้ก็ขอให้เมตตาด้วยนะคะ ถ้าท่านที่รู้ยิ่งรู้มากแล้วพี่วันอาจจะไปยังไม่ถึงตรงนั้น แต่พี่วันมาด้วยไม่ต้องการให้ลูกของพ่อทุกคนในบ้านนิพพานตัวเนี้ย นะคะ ได้มีความรู้ที่จำกัด เราจึงนะรู้กว้างแล้วก็รู้ทุกพระศาสดา เพื่อให้เรารู้ว่าผู้ที่ส่งพระศาสดามาเกิดคือพ่อใหญ่และทีมงานทูตสวรรค์นะคะ แล้วก็ผู้บริหารกฎต่างๆในจักรวาลนะคะ เรียกว่าผู้ควบคุมกฎนะคะ วันนี้ก็จากไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ รู้แล้วนะคะ ความหมายของนิพพาน สวัสดีนะคะ